หน้าเก่าๆอ่ะไม่ต้องได้แชมป์หรอกอันนี้หน้าใหม่คือหน้าใหม่มันต้องไฟแรงอยู่แล้วหน้าเก่าๆก็พักผ่อนได้แล้ว มีแค่2คนไม่มีโครงการจะเอาอีก
อันนี้คือยื่นคำขาดเลยไม่คิดว่า
ณเวลานี้คำขาด
ณเวลานี้
แต่ผมคิดว่าค่อนข้าง 100% แล้วไม่เอาอีกแล้ว
คุณเลี้ยงผู้ชายอยู่ในบ้านเกือบ20 คน
เยอะกว่านั้นสิพี่
จริงวะเยอะกว่านั้นสิ รับก่อนของเราวันนี้เราจะไปพาไปพูดคุยกับไอ้เต้าลูกสองที่ตอนนี้ฮอตมากๆ
เราลูกสามได้ไหมคะ
ลูกสามได้ไหมหรอเดี๋ยวไปถามเขาก่อนสิว่าพร้อมที่จะมีลูกคนที่สามหรือเปล่าไอ้เต้าคนนี้นะตั้งแต่โสดมาเนี่ยลูกสองเนี่ย เขาฮอตมากเลยนะคุณ เพราะเนื้อหอมมากๆมีข่าวกับผู้นั้นคนนี้ไม่หยุดไม่หย่อนเดี๋ยววันนี้เขามารายการที่ Workpoint ของเราไปพูดคุยกับเขานะจ๊ะ คุณบิ๊กอยู่ในห้องนี้แต่งตัวหล่อๆรอเราเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณบิ๊กกัน สวัสดีค่ะคุณอ้าวหนู คุณบิ๊กไปไหนเอ่ย
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไอ้เต้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฉันไปไหนเอ่ย
นางเกี้ยวไปสตูแปดเหรอ อ๋อโดนเรียกตัวด่วน งั้นเดี๋ยวไปหาคุณบิ๊กที่สตูแปดกันดีกว่าจ้ะ นี่จริงด้วย วอล์กพอปหมอลำไอดอล คุณบิ๊กอยู่ในห้องนี้ไปตามหาเขากันค่ะ ตามหาตั้งนานคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่จริงมาถ่ายเวิร์กช็อปอยู่ที่นี่เดี๋ยวเรามาส่องการทำงานของเขาก่อน professional เขาทำแบบนี้จ้ะ ออกจากห้องเวิร์กช็อปมาแล้วคุณบิ๊กเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
ไม่จะมาตื่นได้อะไรระดับมืออาชีพขนาดนี้
ขิงแรงมากคือดื่มน้ำขิงมาแต่ตอนเช้าหรือว่ายังไงเนี่ย
กินเป็นต้นเลยครับไม่ดื่มรุ่นนี้ดื่มทำไมเสียเวลากินเป็นต้นกัดเป็นคำไปเลย
เอาวันนี้มาหมอลำไอดอลใช่ไหมคุณ
ครับ
เป็นยังไงบ้างโหเด็กๆเห็นว่าตั้งแต่แบบว่ารายการ on ไปกระแสตอบรับดีมาก
โอ้ยกระแสดีมากทีมเราก็มีแต่คนหน้าตาดีๆเสียงก็ดี
เพราะเราคัดมาแล้ว
สงสารทีมอื่นอ่ะเราเอาหน้าตาเอาเสียงข่มอ่ะทำไงดีพี่
<laughs> ยังไงบ้างเด็กๆแต่ละคนพอได้เห็นความสามารถจริงๆของเขาบิ๊ก
คือ เอาตรงๆแล้ววันที่เราคัดเลือกเข้ามาเราพอจะรู้ความสามารถของเขาแล้วแต่พอวันที่ on stage ของจริงอ่ะประทับใจมาก
ความยากของมันก็คือโจทย์ในแต่ละรอบมันจะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยบิ๊ก
ก็แอบเครียดอยู่แต่ว่าเราก็ทำการบ้านมาว่าลูกทีมเรามันจะต้องเป็นแนวไหนคนไหนเหมาะแนวไหน คนนี้ลำซิ่งคนนี้ลำเพลินคนนั้นลำเดินเนี่ย มันยากตรงนี้แต่ว่ามันดีที่ว่าเราเลือกมาเผื่อแล้วว่าคนนี้ต้องเหมาะกับลำอันนี้คนนี้เหมาะกับลำอันนี้มันก็เลย ไม่ค่อยลำบากใจเท่าไหร่แต่ว่าก็จะคิดวางแผน ช่วยน้องๆ
ก็คือจะมาโค่นแชมป์เก่าให้ได้
ก็ดูคะแนนสิฮะ แชมป์เก่าอะไรคะแนนตกไปอยู่นู่นข้างล่างนู่น
อันนี้คุณพูดให้ใครได้ยินหรือเปล่า
ไม่ใครไม่มา คือบอกเลยว่าหน้าเก่าๆอ่ะไม่ต้องได้แชมป์หรอกอันนี้หน้าใหม่คือหน้าใหม่มันต้องไฟแรงอยู่แล้วหน้าเก่าๆก็พักผ่อนได้แล้ว ยิ่งเอายงอายุมันไม่ต้องมาแข่งกับเด็กหรอกให้เอาเขาอยู่นี่ใช่ไหม
เขาคงไม่ได้ยินหรอกมั้ง
บิวจิตแอนอรดีคงไม่ได้ยินหรอกบอกพื้นไปรวดละ
ถามบรรยากาศวันโชว์เปิดดีกว่าจะต้องตัดทั้งสองคนออก
อุ้ย ห้องไห้ตัวเนาะ ห้องไห้พี่น้องคอยไห้แบบว่า
อืม
เราไม่รู้ว่าเขาให้เอาออกเราก็เซอร์ไพรส์เขาก็เซอร์ไพรส์ต่างคนต่างเซอร์ไพรส์ทีเนี้ย ก็ร้องไห้เลย
อืม
สงสารเขาไงเพราะเขาก็แบบ
แล้วเรากว่าจะเลือกมาได้ขนาดนี้
ก็คิดว่าเลือกมาแล้ว
เออ
ก็มีแบบนิดหน่อยๆก็มันเป็นกฎกติกาเนาะเห็นดราม่ากันก็อยากไม่อยากให้ดราม่าตรงนี้อยากให้มองเป็นเรื่องของกฎกติกาความสนุกสนาน
อืม อืมความเข้มข้นหลังจากนี้จะเป็นยังไงคุณบิ๊กจากนี้จะเป็นยังไงคุณบิ๊ก
เห็นไหมข้างบนก็เข้มข้นดีนะ
อุ้ยเขาขิงเราหรือเปล่า
แต่ละสัปดาห์คือ ลุ้นไปข้างหน้ากดดันไปข้างหน้า
อืม
ตามคอนเซปต์หมอลำไอดอล
คือหน้าตาก็คือนำไปแล้วตอนนี้
นำไปแล้วครับ
อืมนำชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
นำไปไหนไม่รู้
อย่างอื่นว่ากันทีหลัง
นี่ออกมาจากรายการแล้วแบบ FC ของทีมอื่นเริ่มจะเกลียดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วมึงจะขิงอะไรขนาดนั้น
ช่วงนี้งานหนักเหรอครับคุณ
ก็งานช่วงนี้
อืม
คอนเสิร์ตถือว่ายังไม่หนักมากเพราะเราก็เลือกรับเพราะว่าเราก็ต้องเลือกรับเพราะอะไรหนึ่งสุขภาพ
อืม อืม อืม
ขาก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้พี่
ทำไมอ่ะไปทำอะไรไปใช้งานหนักมาเหรอ
หัวเข่าไม่ค่อยดี หัวเข่าไม่ค่อยดีครับ
ไปทำอะไรมา
นั่งรับทิปนาน
อ๋อมันต้องคุกลงไหมคุกเข่าลงไหม
นั่งรถตู้นาน ครับ คุกเข่าครับใช้เข่าเยอะ
เออ
<laughs> เมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่สมุทรปราการ
อื
ตี 2 ไม่แจ้งครับ
ม ไม่แจ้ง
แจ้งได้ไงเราไม่ได้คณะหมอลำใหญ่
อ่า
เราเป็นคอนเสิร์ตเราจะประมาณตี 2ตี 3
เผื่อติดลมไง <laughs> เผื่อติดลมแล้วมันบอกว่าเอ้ยมันลงไม่ได้
อันนั้นน่าจะคุณแล้วไม่ใช่ผมละ
พอกันค่ะเพราะวันนั้นก่อนที่เรามาเจอกันคุณก็ชอบแจ้งไม่ใช่เหรอคะ
เอาเหรอ ใช่ หน้าบวมปรึงบวมปรึงบวมปรึงมาออกรายการเลย
แต่ก็สู้เพราะไม่เสียงานแน่นอน
ไม่เสียงานครับ
อืมอ่ะเนี่ยทำไมช่วงนี้แบบความฮอตของคุณมันร้อนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังมีอยู่หรอความฮอตตรงทุกวันนี้
โอ้ ตั้งแต่คุณโสดเป็นคุณพ่อลูกสองเนี่ยความฮอตของคุณคือไม่แผ่วเลยคุณบิ๊ก
ครับ ก็ด้วยเสน่ห์ของเรามันก็แรงอยู่แล้ว
เอาอีกแล้ว ไม่เคยพักเลยอีกเอาอีกแล้วเออ
<laughs> ไม่พัก ไม่ก็ด้วยความว่าเราทำโซเชียลมาเรามีคนรู้จักมาเนาะเข้าวงการมาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มีครอบครัวมาตลอดพอภาพใหม่ของเราคือเป็นภาพหนุ่มโสด
อืม
มันก็อาจจะมี ความตื่นเต้นใน
คือตื่นเต้น
การรับชมอะไรเงี้ย
มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้เรียนรู้
เยอะเลย
เยอะเลย เช่น พูดได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้
เออ
ครับก็ดีอยู่ก็ช่วงนี้ก็ทำงานด้วยแล้วก็
อืม
แบ่งเวลาเลี้ยงลูกด้วยครับแล้วก็แบ่งมานี่แหละ
อืม
workpoint ดี
เออมาบ่อยๆนะ
มาบ่อยๆคิดถึงพิธีกรมาไม่ได้หรอก
<chuckles> อืมเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่โกหก
<chuckles> เคลียร์หน่อยสิคุณลูกแก้วคือตอนนี้มันยังไงคะ อะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะมาตลอดเลยคุณบิ๊ก
นี่คุณมีเวลาว่างดูข่าวผมได้หรอ
ดูสิฉันก็ติดตามคุณ
คือคุณลูกแก้วเนี่ยเขาเป็น ลูกค้าเรา
อืม
เป็น brand ambassador คือเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าเขา
อ่า
เราก็เลยเจอกันมากขึ้นแล้วก็จนมาเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
ครับ ครับ
ดูมีพิรุธอยู่นะ
ไม่มี ก็เป็นพี่น้องกัน
แล้วคำว่าฟงว่าแฟนอะไรมันหลุดจากปากคุณมาได้ยังไงในโซเชียลคนก็แคปกันไปจิ้นกันกระจาย
โอ้ยจะมา ถืออะไรคำพูดผมพูดไปเรื่อยเหมือนน้ำมันผมก็ไหลไปเรื่อยเหมือนน้ำ
อืม บางทีมันเป็นมุกเนาะหรือไง
เป็นมุกครับพี่น้องเรายังถือครองโสดอีกหลายปีอยู่
อืม จริงเหรอ
จริง3 ปี 5 ปีเราก็จะโสดไปแบบนี้เพราะว่าเราเลี้ยงลูกเราอยู่กับครอบครัวเราตอบมัน
อืม อ่า
ตอบดารานิดนึง
ดารา
ไม่ชีวิตจริงก็ไม่มีหรอกแต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วย
อืม
แต่จะให้ลงหลักปักฐานอ่ะเราชีวิตเราก็ยังไม่มั่นคงขนาดนั้นที่จะเอาใครมาอยู่กับเราครับแต่ถ้าร่วมจอยร่วมคุยก็น่าจะได้ครับ
อืม อืม อืมร่วมจอยนี่จอยรูปแบบไหน
จอยคือแบบ
ลำด้วยกันฟอเออ
กินข้าวกินน้ำพบปะอะไรกันอย่างนี้คุณนี่
หรอ เนี่ยเห็นรีบหัวเราะเลยแล้วบอสโน๊ตล่ะคุณ
บอสนวดเหรอพ่อทุนหัว
อืม อืม
เขาก็ผมก็ไปอยู่ขอนแก่นแล้วก็เขาเป็นคนขอนแก่นเนาะ เราก็ไม่มีใครที่แบบอยู่ที่นั่นแล้วมีโอกาสได้รู้จักกันครับแล้วก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมเหมือนอีกแล้ว <laughs> เขาก็ทำคลินิก
อืมอืม
ก็รู้จักกันแบบพรีเซนเตอร์เหมือนกันครับผมก็เอาเด็กๆไปทำงานที่ไปทำงานวัสัน
อืม เป็น feel partner กัน
partner
เออรู้สึกไงบ้างเวลาแบบว่าเราเข้าใกล้ใครก็เป็นข่าวไปหมดเลยคุณ
รู้สึกแบบดูดีรู้สึก
หล่อปะ
ฉันมันก็น่ารักอะเนาะ
เออ ก็สมกับฉายาไอ้เต้าอยู่เนาะ
แอดเต้าอะไรฮะ
ไอ้เต้าไอ้เต้าบิ๊กอย่างงี้ไง
อ๋อ
ลูกสองอ่ะพอหรือยังหรือว่าต้องการคนที่สามเพิ่มไหม
พอแล้วพี่
อืม
คือสองคนนี้เราก็เลี้ยงให้เขามีคุณภาพดีกว่าการมีลูกเยอะไม่ได้แปลว่าจะดีหรือไม่ดีแต่การมีลูกน้อยแค่สองคนเนี่ยแล้วเลี้ยงเขาให้มีคุณภาพที่สุด
อืม อืม อืม
เติบโตมาเป็นคนที่ เป็นบุคลากรของประเทศชาติที่ดีที่สุดหรือเป็นลูกที่ดีที่สุดไม่ต้องไปมีเยอะมีเยอะมันเราไม่ได้มีเวลาจะไปเลี้ยงลูกขนาดนั้นพี่
อืม อืมอืมอืม
สองคนนี้ก็มีแค่สองคนไม่มีโครงการจะเอาอีก
อันนี้คือยื่นคำขาดเลยไม่คิดละ
ณเวลานี้คำขาด
อ่าณเวลานี้
แต่ผมคิดว่าค่อนข้าง 100% แล้วไม่เอาอีกแล้วครับ
อืมใช้เวลากับเขาให้เต็มที่ไปก่อน
ใช่เพราะคนโตเพิ่งสี่ขวบคนเล็กเพิ่ง1
อืม เออ
ขวบครับ
แล้วน่ารักจิ้มลิ้มมาก
จิ้มลิ้มมันได้พ่อมันไง
เออ อี ขิงตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้และคิดว่าน่าจะถึงจบรายการเลยก็น่าจะขิงอยู่อย่างนี้แหละจริงเหรอคุณบิ๊กที่เขาว่า
ครับ
เวลาคุณบิ๊กไม่ว่าจะโดนกระแสอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นดราม่าหรือข่าวอะไรก็แล้วแต่ พุ่งมาที่คุณบิ๊กคุณบิ๊กจะรับได้หมด แต่ถ้าเป็นเรื่องลูกคุณบิ๊กเนี่ยคุณบิ๊กจะค่อนข้าง sensitive แล้วรับไม่ค่อยได้กับเรื่องนี้
ใช่
ใช่ใช่ครับเอ๊ะคำถามแปลกๆอ๋อก็คือถ้าเป็นเรื่องลูกเรา sensitive อ่อนไหวอยู่แล้วถ้าเป็นเรื่องอื่นมาเลย
อืม sensitive sensitive ค่อนข้าง sensitive
welcome
อ่า
ก็คือถ้าเป็นดราม่าร้อยพันเรื่องมาเจอหมดไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องลูกนี่คือเราไม่อยากให้กระทบเขามากเพราะมันก็เจ็บช้ำกันมามากพอแล้ว
อืม อืม อืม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 
ณวันนี้มันทุกอย่างมันดีแล้วเราก็ไม่อยากให้ มีเกิดขึ้นอีก อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมตอนนี้เขาเลี้ยงเขายังไงคุณปล่อยจอยหรือว่า spoil หรือยังไงบ้างฮะกับลูก
ก็ถ้าเอาลูกมาเลี้ยงอะเนาะช่วง
อืม
เวลาเอาลูกมาอยู่ด้วยวันสองวันอะไรเงี้ยเราก็เลี้ยงในรูปแบบของเราไม่มี spoil ถึงแม้ลูกบางคนเนาะไม่ค่อยอยู่กับลูกแล้วนาทีมาเจอลูกก็จะตามใจลูกแต่ว่าเราอะเลี้ยงเหมือนเดิมเคยเลี้ยงยังไงเลี้ยงเหมือนเดิมสอนเหมือนเดิม
อืม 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 เคยมีแบบว่าทำใจห่างลูกไม่ได้ไหมไม่ว่าจะออกไปทำงานหรือจะออกไปไหนก็แล้วแต่เงี้ย
อุ้ยช่วงแรกๆก็ร้องไห้อยู่ดี
อืม
ร้องไห้อยู่ดีพะนะร้องไห้อยู่นะ
ไม่ได้เลย
อืม
อืม
ร้องไห้อยู่แต่ว่าพอตอนเนี้ยเราเริ่ม ปรับตัวได้แล้วว่าโอเคชีวิตของคนเรามันต้องเป็นแบบนี้เนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ค่อนข้างที่จะ ทุกครั้งที่ลูกกลับบ้านอ่ะเออก็นั่นแหละใจหายทุกครั้ง
อืม มีอีกเรื่องหนึ่งคุณบิ๊ก
อะไรครับ
จริงหรือไม่ ที่เขาบอกว่าคุณเลี้ยงผู้ชายอยู่ในบ้านเกือบ20 คน
<laughs> เยอะกว่านั้นสิพี่เยอะกว่านั้นสิพี่
จริง วะจริง วะ
เยอะกว่านั้นสิ
อ่ะจริงๆมีกี่คน
ถ้าผู้ชายที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้10
เออ
กว่า
10 กว่า
ที่เลี้ยงหมายถึงว่าเป็นแดนเซอร์เป็น
เออนี่แหละ
นั่นนี่นู่น
นี่คือแดนเซอร์ที่เลี้ยงอยู่
แดนเซอร์นักร้อง
อืม
เพราะว่านักร้องแดนเซอร์เราเป็นชายหมดเลยครับนักร้องเราก็เป็นชายเกือบหมดหญิงแค่3
อืม อืม
คนครับเป็นผู้ชายทั้งค่าย
อืม ทำไมเราถึงเลือกที่จะมีผู้ชายเยอะๆใน
คือมันเป็นคอนเซปต์ของเราพี่คือทุกวันนี้แดนเซอร์ผู้หญิงมันเยอะแล้ว
อืม
แดนเซอร์ผู้หญิงมันเยอะมากแต่เรา
อืม
อยากแปลกเราอยากใหม่เราอยากเป็นสไตล์ของเราก็เป็นแดนเซอร์ชายหมดเลย
อืม อืม
และแดนเซอร์ของเราต้องหน้าตาดีและร้องเพลงได้
อุ้ยต้องร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ใช่ก็ตอนนี้ก็2 คนกลายเป็นนักร้องไปด้วยในตัวจ้างเต้นแล้วมันก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประหยัด
คุ้มแน่ ใช้เวลานี่เราคัดเองกับมือเลยหรือเปล่าแต่ละคนบิ๊ก
คัด กับมือก็คือหมายถึงว่าคำหรือจับอย่างเงี้ยเหรอพี่
นี่นะอันนี้พี่ไม่โยงเลยนะ
เอาเหรอ ไม่คือเราคัดนี่คือเราดูประชุมเข้าที่ประชุมพี่คือ
อ่า
คนนี้เป็นยังไงบ้างเต้นดีไหมเต้นลายผู้ชายไหมต้องเป็นลายผู้ชายเท่านั้นแล้ว
อืม
สูงเท่าไหร่แล้ว
ความสูงต้อง180บวกไหม
ไม่
อืม
มันก็จะต่ำมันอยู่แต่ไม่ให้เตี้ยมากครับ
อ่า ดูภาพรวมเป็นหลัก
ภาพรวมแล้วก็ on stage เวลาคุณเจอหน้าเวทีเป็นยังไงเพราะเราไปแสดงในผับในบาร์
อืม อ่า
มันต้องมีการแบบ
อ่ามีการ
จับ บายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มีการถึงเนื้อถึงตัวนิดนึง
บาร์โฮสย่อมเยา
บาร์โฮสย่อมเยา
เราเหมือนบาร์โฮสเคลื่อนที่เหมือน food truck แบบส่งถึงที่หน้าเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ถือว่าคุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนจ้างโตเกียวมิวสิกไม่ต้องมาดูผมหรอกดูแดนเซอร์ก็พอแล้ว
ด้วยความที่เป็นผู้ชายเยอะบิ๊กมันมีกฎเหล็กอะไรอยู่ในค่ายไหมสำหรับเรา
ก็กฎเหล็กกับผู้ชายห้ามกินกันเองในค่ายอะไรแบบนี้เอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น คือกฎเหล็กก็คือ
เอาพูดเล่นแสดงว่ากินกันได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เราไม่ อืม
เรื่องของการซ้อมการตรงต่อเวลาถ้าเต้น ต้องตรงกันนั่นนี่นู่น ครับ
มีหยุ่มกันบ้างไหมความเป็นผู้ชาย
ก็มีอยู่นะพี่ความก็มีหยุมหัวหยุมอะไรกันน้อยใจงอนกัน แต่ไม่มีตีกันนะไม่มีตีกันแต่ว่าก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆตามภาษาแบบเด็กวัยรุ่นเพราะอย่างที่บอกว่าที่เต้นกับเราคือ20ต้นๆหมดเลย
ฝากหน่อยครับบอสครับตอนนี้ไม่ใช่แค่บอสในโตเกียวมิวสิกอย่างเดียวแล้วนั่งแท่นเป็นคุณอีสานนครศรีอีกหนึ่งฝากหน่อยครับขายงานหน่อยคุณ
ครับ ก็เปิดวงของอีสานนครศรีนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับผมมี2เวทีเนาะนั่งแท่นบริหารสองวงแล้วตอนนี้เหนื่อยมากพี่แต่เราก็สู้เพื่อ
เงินเพื่อลูกค่าเทอมลูกด้วย
FC ดีกว่าเพื่อผลงานดีกว่าเราไม่ใช่คนเห็นเงินกันขนาดนั้นพี่เราไม่ได้ร้อนเงิน
แล้วหน้าเราออกบ้างเลยนะ
ไม่ออกเราทำงานเพื่อ FC ถึงแม้งานฟรีเราก็ทำฝากด้วยอีสานนครศรีโตเกียวมิวสิก
งั้นวันนี้ค่าตัวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้กับทีมงานนี้นะ
ท่อนนี้ตัดออกเลยนะครับไม่ต้องใส่เข้าไป ฝากด้วยครับผมแล้วก็ฝากรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ด้วยที่กำลัง ร้อนแรงในขณะนี้ฝากติดตามความม่วนความจอยทุกสัปดาห์ของเราครับ
โอเคให้เธอไปกินข้าวกินปลาแล้วเดี๋ยวฉันจะเข้าไปส่องในสตูวันนี้เธอจะต้องทำหน้าที่อย่างหนักหน่วง
ได้ ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับคุณ <laughs> ป่า เสร็จสิ้นภารกิจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรับก่อนวันนี้กับไอ้เต้าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกเลยว่านี่แฟนคลับฟินหัวจิตหัวใจเป็นอย่างมากรับก่อน EP หน้าจะเป็นใครนั้นอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า